สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดจะมานำเสนอแนวทางของแม่จำเนียรนะคะ แม่จำเนียรประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ค่ะ เด่นหน้าปกชัดเจนมากเลย งวดนี้ต้องมาอีกมี 105687 ค่ะ จับประกบกันมีคนบอกว่าจับประกบ งวดที่แล้วติดที่2ตัวบนนะคะ แม่จำเนียร มาที่0กับ9นะ มาแถวเดียวกันด้วยไม่ได้สลับอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เข้านะคะ2ตัว ติดได้ทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่า งวดนี้จ้า 105687 ค่ะ แคปได้แคปค่ะ กันลืม เอาไว้ดู เพื่อได้ตัวเด็ดๆมา น่าสนใจมากเลย1กับ0เนี่ย มาสักตัวหนึ่งไหม หน้าแรกค่ะ เด็ดสุด แม่จำเนียร แคปได้แคปนะจ๊ะ แอดจะเปิดดูให้ผ่านๆนะ เพราะว่าเราจะเน้นแค่หน้าปกนะคะ หน้านี้ รุ้งทองอัศวินล่าเงินล้าน หน้า3ตัวเลขค่อนข้างที่จะใหญ่สวยงามอยู่นะ แม่นตรงๆให้8นะ82 86หน้าที่5ค่ะแม่จำเนียร ตรงนี้ก็แม่จำเนียรให้7 7 1 7 4 8 1 8 4โอ้ย งวดที่แล้วไม่ได้นั่นให้เนาะ งวดที่แล้วหน้านี้แม่จำเนียรให้9นะคะ มี09ด้วย ล่างให้5 50 56ติดที่2ตัวบนตรงๆด้วยนะคะ งวดนี้ว่ายังไง งวดนี้จะเข้าอีกไหมงวดที่แล้วเข้า งวดนี้ให้71 74ค่ะ จะติดล่างหรือเปล่า มาลุ้นกันนะคะ หน้าที่5แล้ว ต่อไปหน้าที่6ตัวเลขเยอะอยู่ มาบน4ตัว1580ล่าง280วิ่งล่างซื้อเหาะ หน้า7แล้วค่ะ ลูกชายต้องไปเรียนแต่เช้านอนแล้ว รัชโยธินเลข เทพเลขเด็ด หน้าที่9ค่ะ โชคดีที่รักบน88086ค่ะ หาเจ้าเด็ดๆก่อนนะ วัวแดงให้1หงทอง อาทิตย์11คนมีดวง สองเซียน เด่นบน4ตัว1258ล่าง0346ดูงวดที่แล้วเข้าไหม เด่นบนเข้า2ตัว บน4ตัวเข้า2ตัวนะคะงวดที่แล้ว มา3กับ0เนาะ3มาติดหลักร้อยบนนะ ล่างเขาก็มี8ติดมาด้วยนะคะ สองเซียน งวดนี้ โอ้ยแอดง่วงมากเลย นาที ชะตาขาด โดดเดียวโชคลาภแมงดา โชคลาภเมตตา หน้าที่15ค่ะ หาเจ้าเด็ดๆก่อนนะ อิทธิพล ลิขิตสิทธิโชค รวยบนให้8โรเบิร์ต เด่น1กับ5จานบุญโชค หน้านี้ค่ะ อิทธิพล ข้อมูลหลักหน่วยล่างงวดนี้1580ค่ะ ดูก่อนข้อมูลหลักหน่วยล่างงวดที่แล้วเขาเข้าไหม ไม่เข้า หน้านี้แสงอรุณเต็ง1ให้1เต็งรวยให้1 0151หน้าสุดท้ายแม่จำเนียรงวดนี้ นาทีทองปาไปย่า เดี๋ยวดูท้ายเล่มของแม่จำเนียรกัน อ้าวจบการบรรยายหนังสือแม่จำเนียร แม่จำเนียรงวดนี้ค่ะสีสวยมากเลยสีแดงสดด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ